สวัสดีครับพบกับรายการแกล้งคนในเซิร์ฟนะฮะ วันนี้จะมาแกล้งFolkFox68นะฮะ ซึ่งก็เป็นกำนันของเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูสถานที่ใหม่เรียกว่าเป็นสถานที่ฆ่าบิดตายนะ ผมจะทำการฆ่าพวกฟ็อกข้างในนะด้วยการใช้กำแพงหนีไปครับ subject to the wall เขา AFK เป็นชั่วโมงนะ ถึงข้าวคนต้องแก้ก่อนแล้ว เฮ้ย ใครทักไลน์มา เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมว่าทำให้เขาแบบ อย่ารู้ตัวเลยนะ ผมต้องดันให้เขาติดก่อนนะ เชื่อ วิ แหลกด้วย โอเค ดันลงหนึ่งบล็อกเฮ้ย ไม่ขึ้นวะ อ๋อ ทำงานเป็นอัตโนมัติ เฮ้ย จะเพกผีปะเนี่ย ไอ้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยให้มันรู้ตัวทันเนี่ยโธ่ ไม่การฆ่าลำบากจังวะ อ้าวชิบหายอยู่ในตัวโฟก ไม่เป็นไรมีอุปกรณ์เยอะ อย่าให้รู้ตัวทันก็พอเรื่องนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบกระตุกมากที่นี่ กระตุกที่ไหนที่ไหนเคยเห็นมาก่อน สิ่งปลูกสร้างเยอะแยะ ผมใช้เวลาแกล้งเขานานมากแล้วเนี่ย ต้องรีบทำเวลา ใช้เวลาแกล้งไม่น่าเกิน 2-3 นาที เอาละเว้ย พอมันดันลงมา เอา ชิดแล้วไง ผิด โอเค โป๊ก ตาย ปัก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  เฮ้ย ผมมันอยู่ด้านข้างแล้วว่ะ เดี๋ยวของให้สุดเดี๋ยวค่อยซ่อม โอเค ครับ จะแกล้งสำเร็จหรือไม่ หรือไม่ หรือไม่ เรียบร้อยครับแกล้งสำเร็จ โอเค